รถกระบะอันดับหนึ่งนะครับผมนะในยุคของเขานะกับ Toyota Vigo 2.5e Smart Cab ได้เครื่องเสียงเต็มลำรถสวยๆแบบนี้จัดมาให้แล้วนะครับ สวัสดีครับผมนะวันนี้กลับพบกับเซลมิงคนดีคนเดิมนะครับผมนะวันนี้ผมอยู่กับ กระบะยอดขายอันดับหนึ่งนะกับ Toyota Vigo 2.5e Smart Cab นะครับผมนะ ก่อนจะไปที่รายละเอียดตัวรถงี้ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของ thorauto กันด้วยนะครับผมนะนี่จอหล่อๆแบบนี้สีเดิมบางแบบนี้รถบ้านมือเดียวป้ายแดงจัดมาให้แล้วนะครับผมนะมาที่ด้านหน้าเลยนะดูโคมใสๆแบบนี้นะครับผมนะได้ไฟหน้าซีนอนนะเจ้าของเดิมทำมาให้แล้วดูโคมนะไม่มีรอยหินกระเทาะหรือรอยแตกร้าวเลยนะครับผมนะแล้วได้หน้าหล่อๆหน้าแชมป์แบบนี้นะครับผมนะ เป็นโฉมที่ยอดฮิตมากๆเลยนะครับผมนะเพราะว่าคันนี้อินเตอร์นะครับผมนะจะอยู่ด้านบนนะครับผมนะแล้วจะมีจมูกด้านบน ฝากระโปรงนี้มาให้เพื่อระบายความร้อนด้วยนะครับผมนะมาต่อกันที่ด้านล่างนะคันนี้นะได้เป็นไฟตัดหมอกเดิมจากโรงงานนะครับผมนะสวยๆแบบนี้นะครับผมนะสว่างนะไฟทุกจุดใช้ได้หมดนะครับผมนะแล้วยังมี ทั้งส่วนของกระจกมองมุมมาให้นะเวลาเราจอดชิดฟุตบาทนะสามารถดูได้จากตัวนี้นะครับผมนะป้องกันล้อเราไปขูดฟุตบาทได้ดีด้วยนะ ก่อนจะไปกันที่ด้านข้างตัวรถนะครับผมนะใครดูคลิปนี้มาสนใจรถนะครับผมนะถ้าจัดจองมาผมแถมให้เลยพี่พรม Diamond Cut 6D หรือกล้องบันทึกหน้าหลังผมพร้อมจัดให้นะครับผมนะ มาลุยกันต่อ ส่วนล้อ นี่เป็นไงเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้เป็นล้อแม็กซิ่งนะครับผมนะลายสวยแบบนี้นะครับผมนะและเก็บงานดีด้วยนะใส่ฝาครอบนี้มาให้ด้วยนะเพื่อความสวยงามนะครับผมนะได้ยางลายซิ่งนะลายนิโตะแบบนี้เลยพี่แล้วพี่ดูนะดูความดูแลรถ ดีของเจ้าของเดิมนะครับผมนะเห็นไหมว่า ไม่มีรอยยางมะตอยไม่มีรอยหินให้เห็นเลยนะครับผมนะเห็นไหมว่าสีเดิมๆของตัวรถมีให้แบบนี้เลยนะครับพี่นะ เป็นไงในส่วนของบันไดด้านข้าง ซ้ายขวาไม่มีรอยแตกหักหรือรอยแตกร้าวเลยนะครับผมนะแล้วก็ยังได้ นี่เป็นตัว VN Turbo ด้วยนะตัวนี้เป็นตัว VN Turbo ด้วยนะ นี่ใส่กาบซ้ายมาให้แบบนี้นะเป็นโครเมียมหล่อๆเลยพี่นะกระจกมองข้างกระจกมองข้างเป็นแบบโครเมียมนะครับผมนะอันนี้ปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้ด้วยนะครับที่เปิดประตูซ้ายขวานะเป็นแบบโครเมียมนะคันนี้แล้วยังได้กันสาดนะ ยังได้กันสาดมาให้ทั้ง4บานของประตูนะไม่ว่าจะเป็นช่องแคบหรือช่วงประตูหน้านะครับผมนะ มาจอที่ด้านในกัน ด้านในสวยๆแบบนี้พี่ นะคุมโทนด้วยกับสีเบจนะเป็นเบาะผ้านะครับผมนะ ระบายความร้อนได้ดีมากๆนะคันนี้นะ เห็นไหมเป็นสีด้านหน้านะคอนโซลด้านล่างนะเป็นสีครีม นะครับผมนะแล้วก็เดี๋ยวมาให้ดูตรงนี้กัน ความเดิมก่อนเลยนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูด้านในดูศูนย์ตรงประตูนี้นะครับผมนะยังไม่มีรอยขยับเลยนะ เห็นไหมว่าเดิมโรงงานจริงๆนะคันนี้เดิมบางทั้งคันจริงๆนะ มาต่อที่โครงสร้าง มาดูที่โครงสร้าง เห็นไหมน็อตไม่มีขยับเลยนะครับผมนะน็อตไม่มีขยับน็อตสวยๆนะครับผมนะแล้วดูนี่เจ้าของเดิมติดเครื่องเสียงมาให้เดี๋ยวผมเปิดให้ฟังตอนฝั่งนู้นนะ นี่เป็นไง นะจัดเต็มระบบมานะสงกรานต์ปีนี้นะครับผมนะใครอยากหารถเที่ยวหารถออกต่างจังหวัดนั่งฟังเพลงได้สบายๆนะคันนี้เลยพี่เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของโครงสร้างตรงนี้มั่งเป็นไงพี่ดูเม็ดอาร์คที่ประตูนะครับผมนะ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับผมนะเรียงแถวมาให้กันแบบนี้เลยพี่ สวยๆแจ่มๆเลยนะพี่นะสวยๆแจ่มๆเลยพี่ เดี๋ยวมาต่อ มาดูโครงสร้างกัน โครงสร้างด้านซ้ายเห็นไหมว่าเหลี่ยมคมสันอยู่ครบแบบนี้เลยนะครับผมนะแล้วนี่เป็นไง มีลูกเล่นของโครเมียมที่ฝาถังน้ำมันมาให้แบบนี้นะนี่ดูผมให้ดูตรงนี้เลย นี่เป็นโครเมียมนะปิดตัวฝาถังนะครับผมนะเพื่อความสวยงามนะแล้วมาดูด้านล่างกัน พี่ดูคัสซีด้านใน ดำสนิทแบบนี้เลยนะพี่นะแล้วดูตรงนี้ เป็นไงเป็นของเดิมโรงงานเลยนะพี่นะไม่มีพวกรางมะตอยเกาะเลยนะ โอ้โหดูแลรถดีมากคันนี้ดูแลรถดีมากแล้วดูเก็บรายละเอียดตัวรถ เป็นไงครับผมนะที่เป็นเบรกด้านในเป็นเบรกดำนะ เป็นไงพ่นสีฟ้ามาให้ด้วยนะสวยสวยปะล่ะ นะครับผมนะนี่สัญลักษณ์ Prerunner มีให้นะครับผมนะแล้วด้านหลัง กันชนท้ายเดิมนะจากโรงงานนะกันชนท้ายเดิมจากโรงงานนะคันนี้ได้ที่เปิดประตูแบบโครเมียมนะครับผมนะไฟเบรกด้วย3อยู่ตรง ฝาท้ายด้วย นะครับผมนะ แล้วก็นี่ให้ดูด้านหลัง liner แบบนี้รู้เลยว่ารถไม่มีผ่านการบรรทุกหนักมานะครับผมนะเพราะว่าตัว liner ไม่มีรอยขุยขาวให้เห็นแล้วตรงนี้ไม่มีรอย การบรรทุกหนักเลยนะตรงนี้ไม่มีรอยการบรรทุกหนักเลยนะดูนี่ นะครับผมนะและในส่วนของความเดิม เดิมๆนะเม็ดอาร์คอยู่ครบแบบนี้นะพี่นะเม็ดอาร์คอยู่ครบแบบนี้นะครับผมนะแล้วก็ดูฝั่งขวากันบ้าง นี่นะครับผมนะเม็ดอาร์คมีให้เห็นแบบนี้แสดงว่ารถคันนี้เดิมจริงๆเดิมสนิทนะครับผมนะใครสนใจนะรถปี2ด้วยราคาเบาๆด้วยพี่ นะเรามาดูโครงสร้างด้านขวากันบ้าง โครงสร้างด้านขวาเห็นไหมเหลี่ยมคมสันอยู่ครบแบบนี้เลยนะครับผมนะผมลืมบอกไปตัววีโก้เนี่ยจะเป็นตัวคิ้วซุ้มล้อที่เป็นแยกกับตัว ถังนะครับผมนะนี่จะเป็นเข้าแบบนี้อันนี้คือมาจากโรงงานนะพี่นะอันนี้คือมาจากโรงงานถ้าเป็นตัวของ Prerunner ในเสียงของวีโก้นะจะเป็นแบบนี้แล้วดูมาดูแคสซีด้านล่างฝั่งนี้กันบ้าง เป็นไงสีดำสนิทแบบนี้เลยพี่ นะ แล้วดูนี่ตัวซุ้มด้านใน ไม่มีพวกรอยยางมะตอยอะไรให้เห็นเลยนะครับผมนะ สวยจริงดูแลรถดีมากเจ้าของเดิมนะเห็นไหมกำตรงกันศาสตร์มีมาให้ครบแบบนี้ดูบันได ไม่มีรอยแตกหักหรือรอยแตกร้าวเลยนะพี่ นะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนนี้กัน นี่เดี๋ยวก่อนที่จะไปนี่มาไล่โครงสร้างตรงนี้กันก่อนเลย นะครับผมนะเห็นไหมว่าความเดิมนะน็อตไม่เคยโดนประแจนะ น็อตไม่เคยโดนประแจนะแล้วดูเครื่องเสียงนะสวยๆแบบนี้นะเดี๋ยวดู ผมให้ดูเม็ดอาร์คตรงนี้ เป็นไงสวยนะ รถเดิมๆแบบนี้พี่นะแล้วในส่วนของนี้ กระจกนะเป็นกระจกไฟฟ้า นะฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้นะพี่นะฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้นะ เดี๋ยวผมจะ ลองเปิดให้ดูเครื่องเสียง นี่ นี่ครับผมนะ ไฟดูไฟก่อนเลยเป็นไง สวยไหม ไฟสวยๆแบบนี้เลยพี่นะ อันนี้เปิดเบาๆพอนะเกรงใจบ้านข้างเคียงเขานะ ให้เห็นฟังแบบซอฟๆขออนุญาตพอนะเดี๋ยวลิขสิทธิ์เข้านะเดี๋ยวมันจะซวยเอานะ ส่วนพวงมาลัยเดิมโรงงานนะครับผมนะพวงมาลัยเดิมโรงงานนะครับผมนะคันนี้ เร่งมาอยู่ที่ 150,000 โลเท่านั้นนะ 150,000 โลได้จอ Android เป็นจอทัชสกรีนนะครับผมนะแล้วก็ได้แอร์แบบอนาล็อกนะครับผมนะเกียร์เป็นเกียร์ manual นะคันนี้หนึ่งไงดูแอมกันนะสวยมา ตกแต่งมาเข้ารูปดีด้วยนะ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้าง ห้องเครื่องสวยๆแจ่มๆพี่ไม่มีรอยน้ำมันเยอะไม่มีรอยน้ำมันรั่วซึมเลยพี่นะ นี่ เป็นไง เป็นไงครับความเดิม ที่ดูขอบข้างนะ ดูขอบฝาวาล์วนะครับผมนะไม่มีรอยน้ำมันรั่วซึมไม่เห็นเลยนะครับผมนะไม่มีรอยน้ำมันรั่วซึมไม่เห็นเลยนะแล้วน็อตด้านหน้านี่เป็นน็อตเดิมโรงงานทั้งนั้นนะเนี่ยน็อตเดิมโรงงานทั้งนั้นนะพี่นะ ใช้งานอุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้ปกติออกไปใช้งานได้ยาวนะครับผมนะแล้วก็ฝาเดิมนะครับผมนะมีที่ แผ่นกันความร้อนให้ด้วยนะครับผมนะนี่ ตีตาให้เห็นเลย toyota เป็นไง ฝาเดิมโรงงานพี่ฝาเดิมโรงงานนะครับผมนะแล้วก็เพจไม่ยับด้วย ด้านซ้ายเพจไม่ยับด้วยนะ เป็นไงครับผมนะ แล้วในส่วนของยาแนวโรงงานนะครับผมนะอยู่ครบแบบนี้แล้วดูตรงด้านฝากระโปรงด้านซ้ายกันบ้าง สวยๆเลยพี่นะนี่ นะฝาโปรงเดิมโรงงานนะครับผมนะ หากใครสนใจ นะครับผมนะรถกระบะราคาประหยัดใช้งานได้อย่างครอบคลุมนะกับ Toyota Vigo 2.5e ปี 2012 คันนี้ Prerunner นะราคา 310,000 บาทที่ผ่อนเพียงแค่ 6,000 บาทตลอดอายุสัญญาเงินดาวน์ไม่ต้องใช้สักบาทนะไม่ว่าพี่จะอยู่บ้านใกล้แดนกรุงหรือบ้านทุ่งแดนไกลเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเรามีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านท่านนะหากสนใจนะรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ